ทุกวันนี้การเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรปลอดสารพิษเป็นเทรนด์ที่ทั้งโลกและประเทศไทยกำลังให้ความสนใจ แต่การที่เกษตรกรจะผันตัวไปทำเกษตรอินทรีย์ได้อย่างเต็มรูปแบบนั้นจำเป็นต้องใช้ทั้งองค์ความรู้ เวลา เงินทุน และการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน ซึ่งคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้จัดทำโครงการพัฒนานวัตกรรมรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กเพื่อการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวอินทรีย์ ร่วมกับคุณมงคลพรหมดวงดี อู่มิสเตอร์ฮอนด้าเซอร์วิสณจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อสร้างรถสำหรับเก็บเกี่ยวผลผลิตและสามารถไถนาได้ด้วยพร้อมกัน ซึ่งรถคันนี้มีชื่อว่าน้องเขียวลุ่มภูครับ เป็นรถไร้คนขับที่สั่งการผ่านรีโมทคอนโทรล รวมถึงผ่านแอปพลิเคชันสั่งการด้วยเสียง ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์กำลังพัฒนาอยู่ในเฟสแรก รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมและรับฟังจากเจ้าของโครงการ และผู้ประดิษฐ์รถคันนี้กันเลยครับ
เราทำโครงการวิจัยนี้นะคะ โดยชื่อก็คือการพัฒนานวัตกรรมรถอเนกประสงค์เพื่อการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวอินทรีย์นะคะ โดยการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการนะคะ ส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ในโครงการของเราเนี่ยต้องการช่วยพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูให้มีรถในทางการเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็มีรถอเนกประสงค์รวมถึงนะคะ เราได้เพิ่มเทคโนโลยีในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ตอนนี้เฟสที่1เนี่ยเราทำเกี่ยวกับรีโมทคอนโทรลนะคะ ซึ่งสั่งงานได้ด้วยเสียงนะคะ ในเบื้องต้น ถ้ารถตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเผยแพร่นวัตกรรมแล้วเราจะยกรถเนี่ยให้พี่น้องจังหวัดหนองบัวลำภูเลยนะคะ ในส่วนของนวัตกรรมนะคะ
รถคนนี้ชื่อน้องเขียวลุ่มภูนะครับไร้คนขับโดยใช้ผ่านรีโมทคอนโทรลดูผ่านกล้องโทรศัพท์นะครับจะช่วยเกษตรกรจะไถนาหรือว่ากลบแปลงผักนะครับลากดันดินก็ได้ด้วยนะครับทางเราร่วมพัฒนารถนี้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ ใช้สอยที่ว่าให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุด
สำหรับโครงการดีๆแบบนี้ พี่น้องเกษตรกรก็ได้รับรถที่สามารถนำไปใช้งานทางการเกษตรได้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะมาขอยืมรถน้องเขียวคันนี้ครับไปใช้งานในทางการเกษตร ก็ติดต่อได้ที่พี่มงคลพรหมดวงดี ที่อู่มิสเตอร์ฮอนด้าเซอร์วิสครับอยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัย NPEC ศรีบุญเรืองครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอพาน้องเขียวไปเดินเล่นก่อน กลับมาพบกับสาระดีๆ จากสวทหนองบัวลำภูได้ใหม่ในคลิปถัดๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ